สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป๊บมีรถดีๆนะคะ มานำเสนอนะคะ ต้องรีบชมคลิปนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นในส่วนของรถเก๋งนะคะ เป็นเก๋งขนาดกลางนะคะ เป็นในส่วนของ TOYOTA COROLLA ALTIS ของเราคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 นะคะ ตัว G เป็นตัวท็อปของเครื่อง 1,600 กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะน้องแป๊บขอบอกได้เลยว่าเป็นรถยอดนิยมนะคะ ที่ผู้คนนะคะใช้กันเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเรียกได้ว่ารถส่วนใหญ่ก็จะใช้ในส่วนของระดับผู้บริหารนะคะรถประจำตำแหน่งนะคะสำหรับรถ Corolla Altis ของเราคันนี้นะคะเรียกได้ว่าสภาพสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชื่นชมกันเลยนะคะน้องแป๊บจะพาไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ สวยๆนะคะแถบ3แถบด้านบนนั้นนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะแบบฮาโลเจนนะคะ สภาพใสสวยนะคะ ดวงโตมากๆเลยนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะสำหรับดวงไฟด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สภาพตัวรถนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ หรือใครอยากจะได้นะคะ ปรุงแต่งนะคะ ก็สามารถจัดมาได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันกันเลยนะคะทำให้รถดูโดดเด่นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมในส่วนของสภาพด้านข้างกันบ้างนะคะคันนี้เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะเรียกง่ายๆว่าเป็นสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นยางดันลอปนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะเป็นยางดันลอปนะคะ เป็นยางขอบ 16 นะคะ เป็น 205/R5 R16 นั่นเองนะคะล้อเดิมๆนะคะยางยังใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะคันนี้เรามาดูในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของแถบโครเมียมนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับเบ้ามือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับรถเช่นเดียวกันนะคะ มีแถบโครเมียมให้เพื่อให้ดูโดดเด่นดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะคันนี้ก็บอกเลยว่าเดิมๆนะคะ เคาะได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพาไปชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้นะคะเรียกได้ว่าด้านหลังก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไฟหลังก็ จะเป็นไฟด้านหลังนี้ก็ใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ แล้วก็มีแถบโครเมียมเชื่อมระหว่างไฟด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้นะคะ คันนี้ก็แต่งมาทั้งสปอยเลอร์แล้วก็สเกิร์ตนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมนะคะ ด้านล่างตรงนี้ทั้งสองข้างนะคะ ให้ดูสวยงามนะคะ คันนี้ก็อย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G เป็นตัวท็อปของรุ่นนี้เลย เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ โอ้โห สภาพภายในไม่ต้องบอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ ด้านหลังนะคะ กระโปรงหลังนะคะ เรียกได้ว่าน็อตเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดเลยนะคะ ด้านหลังดูสภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเก๋งยอดนิยมจริง ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปพามาชมในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของล้อสแปร์นะคะยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ แล้วก็มีในส่วนของแม่แรงนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ยังมีมาให้ครบนะคะ สภาพตรงนี้ก็ไม่มีรอยคราบนะคะ น้ำอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ดูง่าย ๆเลยนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพภายในกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA COROLLA ALTIS ของเรานะคะสภาพภายในของเขาสวยมากๆเลยนะคะคอนโซลหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีเบจนะคะ สีคล้ายๆลายไม้ตรงนี้นะคะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยคันนี้กันบ้างนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสีดำนะคะ พวงมาลัย power นั่นเองนะคะ มีส่วนของ SRS Airbag คู่หน้านะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บขอนิดนึงนะคะ สตาร์ทรถให้ฟังเสียงกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ โอ้โห รถสตาร์ทติดแบบง่ายๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราปรับระดับได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับระดับแอร์ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นในส่วนของฟังก์ชันวิทยุ MP3 นะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกตินะคะ หรือคือลูกค้าคนใดสนใจนะคะ อยากจะเลื่อนนะคะ แบบปรับระดับเสียงนะคะ ก็สามารถปรับระดับตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่พวงมาลัยไม่ต้องเอื้อมมือไปกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อ การขับขี่ที่ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์นะคะ CVT นะคะ ตรงนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงก็ใช้งานได้ดีนะคะ ผู้ชายก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจนะคะคันนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะคะ สีสวยงามมากๆเลยนะคะ เบาะก็ยังใช้งานได้แบบปกตินะคะ สภาพสวยเลยนะคะ มาพร้อมกับตรงนี้เลยนะคะ ที่วางแก้วนะคะ ให้เพื่อความสะดวกสบายนะคะ ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวด้านบนนะคะน้องแป๊บจะพาไปในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่บังแดดนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ มีส่วนของกระจกนะคะให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดไฟนะคะ เพื่อมองใบหน้าของเราได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนผู้หญิงนะคะ อยากจะแต่งหน้านะคะ ก็อันนี้เลยถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ด้านบนก็จะมีในส่วนของไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดใช้งานได้แบบปกตินะคะ ยังใช้งานได้เหมือนเดิม เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันแบบจะๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ดูได้ง่าย ๆเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ เป็นเครื่องนะคะ ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะ ในการดูรถว่าต้องดูยังไงบ้างนะคะสำหรับผู้หญิงบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้รู้นะคะ เกี่ยวกับการดูรถมากมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บขอดูในส่วนของคานนะคะ สภาพคานก็จะเป็นสภาพคานเดิมๆน็อตทุกตัวนะคะไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนเลยนะคะ มีในส่วนของอาร์ตแต้มสีนะคะ ที่ให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ แล้วคันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตรงนี้บอกได้เลยว่าคันนี้เราถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เราดูง่าย ๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพน้ำมันเครื่อง เราถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่เลยเนี่ยแป๊บลอง จิ้มให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้ามีรอยยุบรอยยุบ
<laughs> เอาหนึ่งสองสาม
ถ้ามีรอยเล็บนะคะ เราทำแบบนี้นะคะ จิ้มลงไปนะคะ มีรอยเล็บแสดงว่านะคะฝากระโปรงนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนเลยนะคะ หรือว่าดูได้จากตัวน็อตนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพตัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะคะ ทุกตัวนะคะ ดูกันแบบง่าย ๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะฝากระโปรงนะคะ ดูง่ายๆนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของมอกนะคะ ซึ่งให้ดูเห็นแบบเด่นชัดมากๆเลยนะคะ ฝากระโปรงก็มีแผงกันความร้อนนะคะ ให้อีกด้วยนะคะ แบตเตอรี่ก็ใช้งานกันแบบยาวๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องแป๊บก็พาไปชมในส่วนของรอบๆรถภายในตัวรถแล้วก็สภาพห้องเครื่องนะคะสำหรับใครที่สนใจรถ TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ด้านนอกสภาพสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้เราแต่งสเกิร์ตนะคะ สปอยเลอร์มาให้รอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นในส่วนของรถเก๋งนะคะ ขนาดกลางนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถยอดนิยมอย่างที่น้องแป๊บบอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากจะได้รถ อัลติสคันนี้ไปครองนะคะ บอกได้เลยนะคะ แค่คุณลูกค้านะคะ มีที่มารายได้ก็จัดไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนนะคะก็ 6 ปีประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่านะคะ ลูกค้าที่มีเงินเดือนประมาณ 15,000นะคะ ออกรถคันนี้ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่านะคะ ออกกันง่าย ๆนะคะ อนุมัติไวมากๆเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์อย่างที่น้องแป๊บบอกเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะ ให้คุณลูกค้าอีกเยอะแยะเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจรีบเลยนะคะ โทรมาหาน้องแป๊บตอนนี้นะคะ ที่เบอร์ 061-178-6999 นะคะย้ำอีกครั้ง 061-178-6999 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะ เป็นในส่วนของรถ TOYOTA COROLLA ALTIS นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 ตัว G คันนี้นะคะ เป็นปี 2015 นะคะ ราคาป้ายแดงนะคะ เปิดมาที่ 800,000 กว่าบาทนะคะ แต่คันนี้นะคะ ตัดงบคุณลูกค้าไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ คันนี้เราจัดอยู่แค่ 419,000 บาทเท่านั้นนะ รีบโทรมาตอนนี้นะคะ คุณจะได้สิทธิพิเศษก่อนใครๆนะคะ รีบโทรมานะคะ บ๊ายบาย